ศิลปะสร้างสรรค์วันนี้เสนอตอน จับปูดำขยำปูนา เด็กๆคะในน้ำมีปลา ในนามีอะไรคะ ในนาต้องมีข้าวนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ที่อยู่ในนาเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้าง เด็กๆเคยเห็นตัวอะไรบ้างคะ เคยเห็นปลาไหมคะ เออ แล้วเคยเห็นปูไหมคะ วันนี้เราจะมาทำปูนากันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยให้เด็กๆวาดพื้นที่นาของตัวเองเลยนะคะ ว่านาพื้นที่นั้นนี่จะมีเป็นนาที่เขียวชอุ่ม หรือจะเป็นนาที่เหลืองอร่ามนะคะ นาสีเหลืองก็คือใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหม และถ้านาสีเขียวล่ะคะ เป็นนาที่เพิ่งปลูก ก็ให้เด็กๆวาดพื้นที่นาของตัวเองแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ เหลือพื้นที่ไว้แปะปูด้วยนะ คุณครูจะมาสอนพับปูค่ะ มาถึงขั้นตอนการพับปูแล้วค่ะ ให้เด็กๆตัดกระดาษขนาด สิบห้าคูณสิบห้า คือกว้าง สิบห้า เซนติเมตร ยาว สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตามคุณครูเลยนะคะ พับจากข้างล่างขึ้นข้างบนอย่างนี้ ประกบกันอย่างนี้นะคะ ให้ได้เป็นแนวนอนสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากนั้นก็พับจากมุมขวาไปหามุมซ้ายอย่างนี้ แล้วก็รีดลงไปเลยค่ะ และนี่คือที่พับเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็กางทางขวาออกมาให้ตั้งตรงแบบนี้ แล้วก็พับมุมลงไปให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆจะได้แบบนี้ แล้วก็รีดเลยค่ะ เมื่อรีดเสร็จเรียบร้อยก็ให้ฝั่งซ้ายมือนี่พับไปประกบกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมเลย ทำให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แปะมันลงไป พับมันลงไป แล้วก็รีดให้มันเรียบเลยนะคะ เด็กๆ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน แบบนี้ เราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามุมขวา พับไปข้างหลังค่ะ พับไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็รีดให้เรียบนะคะ ข้างซ้ายเหมือนกันค่ะ อ่ะ เด็กๆเห็นไหม ข้างซ้ายเหมือนกันนะคะ พับไปข้างหลังแบบนี้เหมือนกัน นี่ รีดให้เรียบเลยค่ะ ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ พลิกหันหลัง เด็กๆเห็นมุมข้างล่างไหมคะ พับมุมข้างล่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เราได้ท้องปูแล้วเราก็จะพับขาปูกันค่ะ จับมุมพับลงมาแบบนี้ แล้วก็รีดให้เรียบนะคะ ข้างซ้ายเหมือนกันค่ะ พับมุมลงมาให้รีดแบบนี้ แล้วก็พลิกหันหน้ามาได้เลย และหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เด็กๆเติมลูกกระตาปูให้หน่อยนะคะ แล้วก็นำไปติดกาวแปะไว้บนกระดาษกับท้องนาของเราเลย เด็กๆตกแต่งท้องนาให้สวยงาม แล้วก็แปะปูของเราลงไปนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะ คุณครูอยากเห็นท้องนาแสนสวยของเด็กๆค่ะ ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่า จับปูดำขยำปูนา